ขอบคุณทีมงานจากจังหวัดสระบุรี ที่แนะนำลูกค้าดีๆมาให้กับทางเรานะคะ สวัสดีค่ะ มาเร็วไปเร็ว ยังไม่ทันทำฟูลสปาก็ต้องส่งมอบแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะคะ ขอบคุณลูกค้าคุณวันชัยจากอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ก็ได้เข้ามารับรถบรรทุกกระบะพื้นเรียบ ISUZU FVM สองสี่ศูนย์ ปี ห้าเจ็ด ด้วยราคาเงินสดที่ออฟฟิศสำนักงานจังหวัดนครปฐมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางบริษัทต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆ ที่มอบความไว้วางใจให้เราดูแล ขอให้ลูกค้าเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ ทางเราพร้อมสนับสนุนลูกค้ารถคันแรกได้เท่ากันนะทุกท่าน ออกรถง่ายๆกับเรา ยินดีรับทุกข้อเสนอทุกเงื่อนไข งบดาวน์จำกัดติดขัดเงินดาวน์เชิญปรึกษาเรา เพียงคุณแวะเข้ามาชม เราก็แอบนิยมคุณอยู่ในใจ แวะชมสภาพรถจากที่อื่น เทียบราคาและแวะมาหาเรานะคะ เรารับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถบรรทุกหกล้อสิบล้อ เครื่องจักรกลหนักทุกประเภท และรถยนต์ยกเก๋งรถกระบะ “โฉนดที่ดิน รวมถึงทรัพย์สินอื่นๆ ก็สามารถนำมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินทุน หรือเป็นเงินดาวน์กับเราได้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจเป็นเจ้าของรถสวยหรือเถ้าแก่น้อยรถคันแรก สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด สอง แปด สอง ห้า เก้า ติดต่อได้ทุกวันทุกเวลา ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ คิดถึงรถสวยหางสวยสภาพดีพร้อมใช้งานคิดถึงเรา รถหัวลากเทรลเลอร์นครปฐมสุพรรณบุรีและชลบุรีนะคะ ขอบคุณค่ะ